สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่าน ก็วันนี้มาตอบคำถามนะครับ หลายเรื่องกับหลายคำถามนะครับ ที่ตั้งมามากมายนะครับ คำถามแรกเลยก็คือ เราฉีดยาหมาแดงนะครับ หรือว่าฉีดยาฆ่าหญ้าในข้าวนาปีแล้วเนี่ย เกิดอาการเป็นใบเหลือง ข้าวเหลือง ใบไหม้ ปลายใบไหม้นะครับ ใบกรอบ จะเป็นอะไรไหม จะสลัดไหม ผมก็ตอบตรงนี้นะครับ ข้าวในเดือนสิงหาเนี่ย ยังไงมันก็เหลือง ถึงคุณจะฉีดยาหรือว่าไม่ฉีด มันก็เหลือง เห็นของแม่ผมไหมครับ ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ทำอะไรเลย ใส่แค่น้ำ ข้าวก็เหลือง ปลายใบไหม้ ปลายใบเหลือง ปลายใบม้วน เป็นทั้งไวรัส เป็นทั้งเชื้อราแบคทีเรียอะไรต่างๆ ข้าวก็เหลือง และใบมันก็กรอบ ออกปลายใบแดง เห็นไหมครับว่ามันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งอย่างที่บอกว่าข้าวจำศีล มันก็คือข้าวจำศีลนะครับ ฉะนั้นมันจำศีลเพื่ออะไร เพื่อเตรียมตัวที่กำลังจะไปเติบโตในปลายแสง ซึ่งปุ๋ยที่เราใส่เนี่ย เราใส่ในเดือนสิงหาเนี่ย เราใส่ไปเนี่ย ถามว่าข้าวมันเขียวไหม ใส่ไปแล้วข้าวไม่เขียวนะครับ ข้าวมันก็จะเหลือออกเหลืองตองแบบนี้แหละ แต่คุณไปดูครับ ต้นมันจะสูงขึ้น ใบมันจะสูงขึ้น แต่มันจะสูงโตแบบเหลืองๆ ใบตั้ง ใบไม่เฟื้อไม่งามนะครับ ฉะนั้นคนไหนที่อยากใบเฟื้อใบงาม อยากสวยๆงามๆตามชาวบ้านชาวช่องเขาก็ใส่ยูเรียไปครับ ยูเรีย ยูเรียช่วยคุณได้ แต่เดือนตุลาก็อย่ามาร้องไห้นะครับ ว่าข้าวเป็นเชื้อรา ข้าวมีขี้ลีบ ข้าวรวงใหญ่ แต่ไม่ได้เนื้อ ไม่ได้น้ำหนัก ก็อย่ามาร้องนะครับ เพราะเดือนสิงหาเนี่ย ข้าวเขาก็ก็พยายามจะเตี้ยแกน แจ้แคะแกน เพื่อไม่ให้สูงเกินไป แต่ตัวเราเองนี่แหละ ตัวชาวนานี่แหละ ที่เป็นตัวเร่งให้มันสูงเกินธรรมชาติ และมันก็ล้ม อย่าลืมนะครับ ข้าวมะลินาปี คอปองมันเยอะ คอปองมันยาว การ การที่เราใส่ปุ๋ยโดยที่ไม่คำนึงถึงความสมดุลระหว่างต้นกับใบเนี่ย คุณดูนะครับ ข้าวเนี่ย เดือนสิงหาเนี่ย ต้นจะต้องแบน เหลือง ต้นจะต้องไม่สูงเกินไป ใบก็จะต้องไม่สูงเกินสองคืบ เพราะใบกับต้นต้องอยู่ในลักษณะสมดุลนะครับ เพื่อจะได้ไม่ล้มในเดือนตุลา ฉะนั้นการที่เราบอกให้คุณฉีดยานะครับ ใส่หมาแดง เพื่อให้หมาแดงเนี่ยมันไปทำให้ข้าวเหลืองแจ้แขะแกน เราไม่ได้ต้องการให้ข้าวมันงาม คุณเข้าใจไหม คุณเห็นลักษณะข้าวของแม่ผมไหมครับเนี่ยแปลงเนี้ยคุณคิดว่าถ้าเป็นนาปังเนี่ย ต้นสูงใบสูงระดับเนี้ยพอยังพอแล้วครับได้รวงแล้ว คุณไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับคุณลองมองต้นข้าวกับใบข้าว ว่าต้นระดับเนี้ยใบระดับเนี้ย มันสามารถที่จะแต่งตัว ออกรวง แล้วก็ พร้อมที่จะออกลูกได้หรือยังเห็นไหมฉะนั้น มันไม่จำเป็นต้องไปอัดไปเติมไปแต่งอะไรเยอะ ถ้าต้นข้าวใบข้าว สมบูรณ์ เหมาะสมกับการตั้งท้องเขาก็จะตั้งท้องโดยลักษณะต้นเตี้ยๆแค่นั้น แต่ถ้าเราไปใส่เราไปอัดเราไปเร่งเขาก็จะกลายเป็นข้าวเลื้อย หรือ คล้ายๆ ข้าวที่เลี้ยงต้นเลี้ยงใบไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะแต่งตัวออกรวง ในเดือนกันยานะครับ ไอ้คำว่าแต่งตัวออกรวงนะครับ คุณอธิบายคิดตามนะครับ ผมอธิบายให้คุณเนี่ยอาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจคุณลองคิดตาม ข้าวเนี่ยหนึ่งต้น สมมุติว่า ข้าวหนึ่งต้นเนี่ย มันสูงหนึ่งศอกนะครับมันสูงหนึ่งศอกมันสามารถออกรวงสามารถมีเมล็ดสองร้อยเมล็ดได้โดยข้าวสูงแค่หนึ่งศอก สมมุตินะครับสมมุติข้าวหนึ่งศอกมีสองร้อยเมล็ด แล้วเราจะเร่งให้มันกลายเป็นสองศอก เพื่อเอาสองร้อยเมล็ดเหรอครับ และไอ้ยืดไปอีกหนึ่งศอกเพื่อเอาสองร้อยเมล็ดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สองร้อยเมล็ดนะ มันอาจจะได้แค่ร้อยเมล็ดเพราะข้าวมันยืดเกินไป ทำให้มันล้มทับถมกัน คิดดีๆนะคิดตามดีๆนะ ฉะนั้น การที่มันเหลืองในเดือนสิงหาเนี่ย มันเป็นเรื่องของธรรมชาติหรือเรียกง่ายๆว่าข้าวจำศีล ให้เราใส่ปุ๋ยไปมันก็โตโตแบบเหลืองๆนะครับแต่เมื่อมันเข้าถึงกันยาปุ๊บ คุณหยุดความเขียวให้ได้แล้วกัน มันจะไหลในเดือน กันยานะครับไปจนถึงเดือนตุลาเลยแล้วมันก็จะสูงลิ่วจนท่วมหัวแล้วก็ล้ม ผลผลิตก็เลยตกต่ำ ฉะนั้น คิดดีๆนะครับ คิดดีๆผมต้องการให้คุณโฟกัส ต้นกับใบให้ balance มองต้นข้าวสิว่า ต้นแค่หนึ่งศอกเนี่ย ถ้ามันกลมเหมือนดินสอแล้วเนี่ยมันสามารถออกรวงได้ไหม ถ้ามันออกรวงได้ลองถามตัวเองดิเราเร่งไปเพื่ออะไร เราทำให้มันสูงทำให้มันโตไปเพื่ออะไร ไม่มีอะไรเลย เรา ปลูกข้าวเพราะเราอยากได้รวง เราไม่ได้ปลูกข้าวเพราะเราอยากได้ฟางกับต้น คิดตามดีๆนะครับ ฉะนั้น ทำนาอย่าตาม คนอื่น ทำนาคิดวิเคราะห์วิจัยจากนาตนเองนะครับว่าเราทำนาเนี่ย เราเอาอะไรเราเอาใบ เราเอาต้น หรือเราเอารวง และในแต่ละจังหวะแต่ละช่วงเนี่ย การที่เราเอาต้นในช่วงแรกเอาใบหนาๆใบเฟื้อๆในช่วงแรกไปเพื่ออะไร แม้แต่ข้าวเองมันยังรู้ตัวเองเลยว่าตอนแรกอ่ะ มันจะต้องต้นเขียวใบเขียวใบเฟื้อไปเพื่ออะไร ก็เพื่อหนีหญ้า เพื่อหนีน้ำ เพื่อ รักษาพื้นที่บริเวณ ช่องว่าง ที่มันมีอยู่ เพื่อเติมเต็มต้นข้าวและเติมเต็มรากมัน เพื่อในการสะสมอาหารแล้วก็หาอาหารให้มันได้เติบโต เต็มที่พร้อมที่จะท้องในเดือนกันยา แต่เรานี่แหละครับที่เป็นตัว ไปเร่ง เร่ง จนมันเลยจุดคำว่าพร้อมที่จะไปออกในเดือนกันยา แต่เราเร่ง จนมันล้ม และ ล้มในเดือนตุลา แทนที่มันจะเฮ้ยพอแล้วเราอิ่มแล้วเราพร้อมที่จะมีลูกแล้ว แต่เราดันเร่ง จนมันเลยจุดที่พร้อมจะมีลูก จนมันไม่อยากมีลูกจนมันอยากเติบโต นะครับสังเกตนะครับ ข้าวท้องออกรวง ต้น จะต้องเหลือง ไม่ใช่เขียว นะครับเพราะว่าถ้ามันเขียวเนี่ยมันเขียวมากไปเนี่ยคุณลองไปดูนะครับ เม็ดก็ลีบ เม็ดก็เขียวต้นก็เขียวสรุปคุณได้อะไรจากมันนะคุณลองคิดตามดู ไม่ต้องไปถามใครหรอกนะครับโฟกัสตัวเองอะข้าวใต้ร่มไม้อะเขียวงามดีทุกอย่าง และทำไมมันไม่ได้รวงอะ และไอ้ข้าวที่แจ้แคะแกนอยู่ริมคะนาหรืออยู่บนกลางนากลางโขดได้น้ำได้ปุ๋ยบ้างนิดหน่อยมันถึงได้ดีได้น้ำหนักดีถึงรวงจะเล็ก รวงจะฝอยแต่ทุกอย่างดีกว่าที่ลุ่มเยอะแยะ เรื่องหนอนแมลงก็น้อยไม่มี คุณลองคิดดีๆนะครับ ฉะนั้น ข้าวมะลิเนี่ย เราพยายามจะทำให้ต้นและใบ balance และ ให้ข้าวเนี่ย สะสมอาหาร ตั้งแต่เริ่มแรก จนมาถึงเดือนกันยาเนี่ย ในขนาดที่ต้นหนึ่งศอกใบหนึ่งศอก พอ เกินจากนั้นเราไม่ต้องการนะครับเพราะว่ามันไม่มีค่าอะไรนอกจากล้ม นะครับฉะนั้น การฉีดยา ฆ่าหญ้าในเดือนสิงหาเพื่อจำกัดความสูงของข้าวเป็นวิธีที่ดีที่สุด นะครับหลังจากเราฉีดยาจำกัดความสูงของข้าวได้ห้าวัน เราก็จะทำการใส่ปุ๋ย ลงไปเลย ไร่ละสิบกิโล เน้นสูตรเพียวๆนะครับจะเป็นสูตรใดก็ได้แต่ถ้าเป็นตัวผมเองผมใช้สิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับ ส่วนหลังจากเราฉีด ปุ๋ยลงไปแล้วนะครับ ห้าวันเราก็จะฉีดยาหนอนกอตามตูดนะครับผมจะเน้นเป็นยาคาแท็บนะครับหนึ่งตัวแล้วก็ปุ๋ยเกตยี่สิบเสมอ กรดอะมิโนแล้วก็ยาไพมิโทซีน ส่วนแคลเซียม จะใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่ผมใส่เพราะว่าข้าวปีเป็นข้าวที่สูงใบเฟื้อใบอ่อนเราจะใส่แคลเซียมเพื่อเพิ่มความแข็งแรงเข้าไป นะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับส่วน ลูเฟนคุณจะเติมแต่งเลยก็ได้